เมื่อวันเสาร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เดินหน้าสนับสนุนภาคการเกษตร ผสมเทียมโค 48 ตัว พร้อมติดตามลูกโคเกิด 9 ตัว และให้บริการดูแลรักษาโคเพื่อสุขภาพที่ดีของปศุสัตว์ เสริมสร้างความเชื่อมั่นพัฒนาเกษตรกรรมยั่งยืน เจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมเผยแพร่ภารกิจของหน่วย ให้เกษตรกรได้รับทราบ ส่งเสริมความสัมพันธ์และสร้างความเชื่อมั่นให้กับเกษตรกร 57 ครอบครัว ใน 12 ตำบล ครอบคลุมพื้นที่อำเภอกาบเชิง อำเภอสังขะ และอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ ลงพื้นที่สำรวจและพัฒนาพื้นฐานสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน ร่วมกิจกรรมศูนย์เรียนรู้เกษตรบ้านม่วงเจริญ ตำบลบ้านไทรอำเภอปราสาท สำรวจและประเมินการปรับปรุงอาคาร โครงสร้างพื้นฐานร่วมกับร้อยโทสุบรรณในเนตร และตำบลบัวเชษอำเภอบัวเชษเพื่อเตรียมข้อมูลเข้าสัมมนา วางแผนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หารือแนวทางพัฒนาเกษตรกรรมกับเกษตรอำเภอสังขะ เข้าร่วมประชุมวางแผนโครงการปี 2568 ร่วมกับศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์ธัญสิริ ณ อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ กองทัพไทย เคียงข้างประชาชน สร้างรากฐานการพัฒนาอย่างยั่งยืน ขอบคุณภาพและข่าวจากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สิบเอกธนาชัยพรหมบุตร เรียบเรียงข่าวจากสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพรายงานจากกองบังคับการหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54